วันนี้เราออกเดินทางหน้าสู่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองส่งรถให้กับคุณภูสิทธิ์และครอบครัวเป็นการซื้อขายแบบออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณภูสิทธิ์พร้อมกันเลย
มุ่ง เพื่อมาส่ง ซึ่งเป็น เราไปพบกับ
ถามว่า เขาเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าวาดฝันว่าได้รถดี
อืม
ไม่มาวาดฝันหรอกว่าโอ้ยรถมาเนี่ย รถคันนี้ต้องชนมาหนักแน่เราเตรียมใจไว้ได้เลยไม่มีหรอกเจ้าของรถใช่ปะเขาก็ต้องดูหลายที่แล้วจนแบบเชื่อใจถึงแม้ว่าถึงจะกล้าโอนจองถึงจะกล้าว่าโอนเงินเนี่ยโอนเงินขนาดว่าวันนั้นที่ถ้าบอกว่า
อืม อืม
ก่อนรถมาส่งเนี่ยถ้าบอกว่าโอนจองห้าแสนนะถามว่า
<laughs>
ถ้า ออกมาทำกันแล้วไม่มีความชัดเจนเนี่ยถามว่า คนที่จะโอนเนี่ยเขาก็คิดนะเขามีสมองนะ
อ่าใช่อ่า
คือเขาก็ต้องดูว่าเฮ้ยโดนหลอกเปล่าวะ
อืม
เขาของจริงไหม
แล้วคนไม่ติดตามไม่ไม่ไม่ดูใน YouTube
อ่ามันเป็นประมาณนี้ใช่ป่ะแล้วเงินมันไม่ใช่น้อยๆเนี่ยเนี่ยโอนไปเนี่ยเขาบอกว่าโอนมาจำห้าแสนนะ
บ่อยๆอ่ะ
เนี่ย
อ่า
แล้วที่เหลือโอเคบอกว่าไม่เป็นไรแล้วจังหวะคันนี้เนี่ย อ่าเล่มทะเบียนวันนั้นที่เราไลฟ์ว่าจังหวะที่ซื้อแล้วไปปิดบ้านลูกค้าแล้วโตโยต้าลิสซิ่งนโยบายเนี่ยคือเขาไม่ให้เต็นท์รถโอนเอง
อืม
คือเขาบังคับโอน
เอาบังคับ
วันนี้คุณภูสิทธิ์ได้ซื้อรถเป็น Toyota Fortuner ซื้อเงินสดโดยที่ไม่ได้ลงมาดูรถจริงที่หน้าร้านขอขอบคุณมาก
ต้อง
ๆ ในความเชื่อใจและไว้ใจ
ที่มี
ให้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองหลังจากคุยทำความรู้จักกันมาพักใหญ่นี้เราคงต้องขอตัวกลับก่อนมีโอกาสหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในครั้งหน้านะคะลืมนึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่
หลัง วัน ถ้า อย่า
สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง